ครับ ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทดลองปลูกนะครับ หรือเพาะเมล็ดพันธุ์อะโวคาโดนะครับ ที่ผมกินเสร็จแล้วนะครับ ผมก็อยากจะลองทำการเพาะดูนะครับ ว่าการเพาะเมล็ดพันธุ์อะโวคาโดหรือเนี่ยจะยาก มีความยากเย็นหรือจะติดยากไหมเหมือนกับผลไม้ชนิดอื่นๆไหมนะครับ ผมก็จะลองดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมล็ดตัวที่ผมแกะเปลือกออกนะครับสิ่งที่เราแกะออกแล้วนะครับ สิ่งที่ผมทำเตรียมไว้ก็คือมีดินนะครับ ปุ๋ยคอกมะพร้าวนะครับ นะครับ ผมก็จะทำวิธีการเพาะดูแบบง่าย ๆนะครับ ว่าจะได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไงก็ผมจะเพาะดูก่อนแล้วจะมาให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมจะลองเพาะแบบ 2 วิธีด้วยกันนะครับ ก็ครับผมก็จะวางเมล็ดลงแบบนี้นะครับ ครับปุ๋ยเขาก็ง่ายๆนะเราทำง่ายๆไม่ยาก แต่ว่ามันจะได้ผลหรือไม่ได้ผลก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะเป็นครั้งแรกที่ผมลองเพาะดูนะครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นวิธีที่1แล้วได้ผลหรือไม่ได้ผลนะครับ ผมจะมาให้เพื่อนๆดูนะจะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เป็นวิธีที่1นะครับ วิธีที่2ผมจะลองปลูกในน้ำนะครับ ปลูกในน้ำหลักๆผมก็จะแกะเปลือกนะครับอะโวคาโดออกก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าวิธีที่2ผมจะลองปลูกในโดยการแช่น้ำนะครับ ผมก็ได้เตรียมไม้จิ้มฟันนะครับ ผมก็จะเสียบเข้าไป เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ แบบนี้ มันให้ได้4มุมก็แล้วกัน4มุมนะครับ เป็นวิธีแล้วผมก็จะแช่ไว้น้ำประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นวิธีที่2จะได้ผลหรือไม่ได้ผลนะผมก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็คลิปนี้ก็นะครับ เรามารอดูกันนะครับว่าการเพาะเมล็ดอะโวคาโดนะครับจะยากเหมือนผลไม้ชนิดอื่นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะไปเติมน้ำอีกนิดนึงนะครับผมแล้วก็ผมจะเอาไว้ในที่แดดพอได้แสงแดดนิดๆนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะทำการรดน้ำในขั้นตอนต่อไป แล้วก็เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าจะได้ผลหรือไม่ได้ผลนะครับ สวัสดีครับวันส่วนวันนี้นะครับผมจะมาเปรียบเทียบหลังจากผมเพาะ ระยะเวลา ได้ประมาณ 1 เดือนนะครับ ที่ลอง ทดลองปลูกต้นอะโวคาโดนะครับ อันนี้เป็นแบบเพาะแบบใน ใช้แบบลอยน้ำนะครับ ที่ใส่เป็นแก้วนะครับ รู้สึกว่าจะได้ผลดีกว่าไอ้ที่เป็นปลูกแบบในกระถางนะฮะ สรุปและวิธีการปลูกทั้งสองอย่างนะครับ ก็ได้ผลนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งแบบ เอาลูกลอยน้ำแล้วก็ ปลูกแบบบนดินโดยตรงนะครับ แต่สังเกตว่า สำหรับผมแล้วไม่รู้เป็นลองปลูกเป็นในไอ้ที่ลอยน้ำรู้สึกว่าจะ เติบโตได้เร็วกว่านะครับ ต่างจากที่ปลูกในกระถางนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมก็มาสรุป ให้เพื่อนๆดูก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนใช้ได้นะครับ อยู่ที่ว่า อันไหนมันจะได้ผลดีกว่ากันนะครับ ก็ ยังไงก็ขอบคุณนะครับ ฝากติดตามผมด้วยนะครับ